ากเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังหิวน้ำกระหายน้ำกินมะยงชิดก็ช่วยได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ที่นี่อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ วารุตาอยากจะบอกทุกๆคนว่า วันนี้มาเต็มเลยค่ะ เต็มตะกร้า โอ้โห ไม่อยากจะบอกนะคะว่ายั่วๆมากๆเลยค่ะ นี่ อะไรรู้ไหมคะ นี่ค่ะ มะยงชิด เก็บมาจากสวนสดสด โอ้โห ดูนี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะสักกี่กิโล แค่นี้ยังไม่พอ อันนี้สดใหม่เอี่ยม หนึ่งถังเต็มเต็มนี้ค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นไหมคะ แล้วก็ยั่วยั่วไหมคะ ว้าว เจอมาถึงที่ จะรอช้ากันทำไมล่ะคะ จัดกันเลยค่ะ วารุตาวันนี้ลืมเอาขากล้องมาค่ะ ก็เลยใช้วิธีการวางในแนวตั้ง ข้างหลังก็เป็นจานกับข้าวค่ะ มาเลยค่ะ วารุตาอดใจไม่ไหวอยากจะชิมแล้วค่ะ ว่ามะยงชิดอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่เขาจะอร่อยขนาดไหน แต่ก็บอกว่าต้นพันธุ์นะคะ มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นสายพันธุ์ของอุตรดิตถ์ สายพันธุ์อุตรดิตถ์แต่มาเติบโตที่อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ โอ้โห มาค่ะ พูดไปพูดมาน้ำลายก็เริ่มไหลแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยากจะส่งไปให้ทุกๆท่านจังเลยค่ะ มันอร่อยมาก มันเยอะมาก แล้วจะให้ดูลูกนี่ค่ะ ลูกยังกับลูกไข่ไก่เลยค่ะ มันใหญ่จริงๆ ใหญ่แบบ ทั้งใหญ่ ทั้งเหลืองดูนี่นะคะ แล้วก็เยอะ ใหญ่ เหลือง เยอะ แล้วก็ที่สำคัญ ไม่เสียเงินสักบาทแล้วค่ะ ฟรีค่ะ ของฟรี ก็บอกว่าเก็บเอาไปเลย เก็บเอาไปเลย ที่นี่มีเยอะว่าอย่างนั้น ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยวารุตา คือปลื้มตัน ตื้นตันใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่วรุตาได้เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ เกิดมาบนแผ่นดินทองที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าเราจะอยู่ภาคไหน อาหารการกินของเราอุดมสมบูรณ์มากๆ ยิ่งต่างภาค ยิ่งต่างความหลากหลาย อาหารของประเทศไทยเรามีความหลากหลายเยอะมาก ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน เมื่อมารวมกันทั้ง4ภาคทั้งหมดนะคะ เราก็สามารถที่จะกินอาหารไม่ซ้ำแบบกันแทบเป็นเดือนๆเป็นปีๆโดยที่ไม่ซ้ำกันเลย ถือว่าเป็นความเยี่ยมยอดแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ที่หาที่ใดไม่ได้อีกแล้วค่ะ ฉะนั้นวรุตาเป็นคนไทย ถึงจะย้ายไปอยู่ต่างแดน แต่ใจที่เรารักแผ่นดินทอง แผ่นดินไทยของเรามันฝังอยู่ในจิตใจ เพราะรู้ว่าแผ่นดินนี้มีแค่หนึ่งเดียว และแผ่นดินนี้มีสิ่งดีอย่างไร วันนี้นี่ค่ะ มะยงชิดไม่มีที่ไหน มีที่ประเทศไทย มาค่ะ มาชิมกันเลยว่ามะยงชิด ประเทศไทยของเรารสชาติมันจะแซ่บอร่อยขนาดไหน นี่ค่ะ โอ้โห อยากจะให้ดูกันอีกทีดูกันให้ชัดๆนะคะว่าชีวิตของวรุตามัน น่าอิจฉากันสักขนาดไหน ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดู มันเยอะแยะมากมายจริงๆเลยค่ะ มะยงชิดเขาจะมีลักษณะลูกคล้ายกับมะปรางนะคะ แล้วก็เมื่อผ่านเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ก็จะกลายมาเป็นมะยงชิดซึ่งมีรสชาติหวานกรอบมากกว่ามะปราง แต่มะปรางก็ยังคงความเป็นมะปราง ซึ่งมีความโดดเด่นเป็นต้นตำรับเหมือนเดิม แม้พูดมาทั้งเยอะเมื่อไหร่จะกินสักที มาค่ะ น้ำลายไหลแล้ว เขามีอะไรดำๆอยู่น่าจะเป็นยางของเขาแต่ไม่เป็นไรแล้วจะบอกนะคะว่านี่คือออร์แกนิกล้วนๆไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น เรากินกันแบบสบายใจไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาลุยกันเลย ดูเนื้อ อันดับแรก เมื่อเรากัดเข้าไป กว่าจะไปถึงเนื้อ นั่นคือผ่านเปลือกของเขา กรอบ พอถึงเนื้อเข้าไป หวาน อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆ บางครั้งวรุตาอาจจะกินมุมมามไปนิดนะคะ เพราะว่า บางครั้งความอร่อย มันอยากให้เราแบบกินไวๆเพื่อดื่มด่ำกับเขาให้เยอะให้มากที่สุด ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อร่อย อร่อยแบบนี้อ้ออีก นี่ดูนี่ดูนี่ เยอะๆเยอะๆเยอะๆ ลูกนี้ เขาหวานเจี๊ยบมาก น้ำเขา ไหลติดมือเลยค่ะ นี่ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
เปรี้ยวเต็มปากเต็มคำ
ดูนี่นะคะ อร่อยมาก ดูลูกนี้นะคะ เขาแตก เพราะว่าผิวเขาตึงมาก จนผิวเขาแตก เหมือนวรุตาผิวแตกตอนนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักขึ้น 3 กิโล 3 กิโลภายในเดือนเดียว โอ้โห แบบมันสุดยอดมาก แบบกินแบบไม่ยั้ง <laughs> จนแม่ๆเพื่อนๆบอกระวังหน่อยวรุตาระวังหน่อย คือมันยั้งไม่อยู่จริงๆค่ะ มาอยู่นานแบบนี้เราได้ทานได้ชิมอะไรที่เราไม่เคยได้ทานมานานความรู้สึกแบบ อยากจะรับเข้ารับเข้า นี่ค่ะ นี่ อร่อยมาก อร่อยมาก เขามีน้ำของเขาเยอะมากเลยนะคะ
ตอนนี้อันนี้
สำหรับใครที่กำลังหิวน้ำกระหายน้ำกินมะยงชิดก็ช่วยได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ มะยงชิดอุตรดิตถ์แต่มาโตที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ
นี่มันเคยมีมาตรฐาน กลาง ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เรามันพูดพื้น
มีความสุขไหม เยอะ เยอะมาก การที่วรุตาได้กลับเมืองไทย แล้วก็ได้มาใช้ชีวิต แบบธรรมชาติแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปสรรหาหรือว่าตะเกียกตะกายให้กับตัวเองมากนัก อยู่กับสิ่งที่เรามี อยู่กับสิ่งที่เราได้ กินหากินหาอยู่ตามรอบตัวของเรา รอบข้างของเรา ชีวิตแค่นี้วรุตาก็รู้สึกว่า พอใจแล้วก็ภาคภูมิใจแล้วค่ะ วรุตาไม่อยากดิ้นรนอะไรอีกแล้ว ยิ่งดิ้นมากเราก็เหนื่อยมาก พ่อหลวงสอนเสมอ ความรู้จักพอนั่นคือดี ความพอดี ทำให้เรารู้จักพอรู้แล้วจะกลายมาเป็นสิ่งดี ชีวิตเราเกิดมามันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนะคะ ยิ่งดิ้นมาก ยิ่งเหนื่อยมาก ยิ่งในวัยอายุที่50กว่าใกล้จะ60เราผ่านการดิ้นรนของชีวิตมาเยอะแล้ว ถึงวันนี้ เราขอ อยู่กับสิ่งที่เรามี อยู่กับสิ่งที่เราได้ เราก็พอใจแล้วค่ะ วรุตาก็พอใจแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้วรุตาก็กำลังพอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นี่ก็คือมะยงชิดค่ะ กัดที่ไร เคี้ยวที่ไร นั่นคือความสุข สุขที่เราได้มีกิน สุขที่เราได้กิน
เลือดไหลมันเขาไม่
สุขที่เรายังมีฟันแข็งแรงได้เคี้ยวเขา
มันแข็ง
สุขที่เราได้กินของดีๆ
น้ำแกงมาแล้วก็จะดู มาโอ้โหนั่งยังไง อะไรช่างเสีย
อร่อยมากๆ กินกันเป็นแข่งๆ กินกันเป็นถังๆ สุขแบบนี้ใครบ้างที่จะไม่อิจฉาวารุตา นี่ค่ะ ก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นความดีใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทย ที่ได้อยู่บนแผ่นดินทองนี้ เราเป็นคนไทยจงภาคภูมิใจเถอะค่ะว่าเราเป็นประเทศที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้จริงๆ สำหรับวันนี้วรุตาก็อยากจะฝากอีกนิดนึงนะคะว่า เราสมควรที่จะต้องภาคภูมิใจในการที่เราเกิดมาเป็นคนไทยค่ะ เมื่อเกิดมาเป็นคนไทยแล้ว เราต้องรักแผ่นดินของเราค่ะ อยู่ภายใต้แผ่นดินทอง อยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรของพระมหากษัตริย์ของพระพุทธศาสนาของแผ่นดินที่บรรพบุรุษได้ปกป้องคุ้มครองด้วยเลือดเนื้อของเขา เพื่อพวกเราและลูกหลานรุ่นต่อไปของพวกเรา ฉะนั้นเราต้องรักแผ่นดินของเราค่ะ รักเขาดูแลเขาปกป้องเขาให้เทียบเท่ากับชีวิตของเรา สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับวารุตาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้คอยชมคลิปใหม่ๆที่กำลังจะออกมา มีอะไรให้น่าสนใจเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับชีวิตเรียบง่ายบายวารุตา เจอกันที่นี่เวลาเดิมทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย เจอกันแน่นอนค่ะ สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย